สวัสดีครับ แฟนคลับศรีสะเกษสร้างบ้านครับผม วันนี้แวะมาที่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งอีกแล้วครับท่านผู้ชม โอ้ น่ะ รถป้ายแดงเหลื่อมมาบๆ พี่น้องเอ้ย แดงจึ่งขึ่งอยู่ครับ ประเทศเพื่อนบ้านออกไปแล้วนะครับ นี่ 06 นี่ ครับ เพิ่นมาส่งของครับ รถส่งของก็มา <laughs> มาส่งของเนี่ยครับ ไผเน่ามาส่งปูนให้เขาแล้ว พวกนี้ขาดปูนครับ เอามาไล่พวกอะไรฝนตก แต่ละเสาอีหยังนี่พ่อใหญ่ อันนี้คือ ให้น้องนายแหละตามพวกนั้นเลย รถมันบอกจะมาวันนี้
โอ้ย มันสิมาทันใจข่อยเมียของบ่ล่ะ น้องนาย
เนี่ยครับพี่น้องครับ มื้อนี้ครับช่างจะมาเตรียมเคลียร์และเทปูนรอบนี้ก่อนแล้วนะครับ เทออกไป ไล่ออกไปแล้วก็ปรับดับซุ่มนี่ครับ จะเทปูนยังไงหรือเปล่าบาททีนี้ ขออย่างเดียวครับ นี่ครับ อย่ามาก็แล้วกัน เสื้อสีม่วงนี่มาจากไสนี่ โฮมวันศรีสะเกษครับผม พี่น้องอยากซื้ออิหยังก็ซื้อ อิฐซื้อปูนซื้อเหล็กซื้ออิหยังก็มีหมดครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าครับ สีเคมีภัณฑ์ครับ ที่โฮมวันศรีสะเกษครับ เข้าไปในเพจเพิ่นเลยครับ โฮมวันศรีสะเกษ แล้วมีอะไรก็คลิกถามเพิ่นได้ครับ มีเบอร์โทรในนั้นครับ
ใช่ ทุกอย่างต้องพร้อมขนออกตอนนี้เลย พี่จะทำงานแล้ว
นี่ไง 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 รถเฮียบนี่ไง ให้เขายกไปเลย
ต้องได้ทำงาน งั้นก็จ่ายค่าแรงมาเฉย
ๆ ไหนเต้นให้ดูก่อนสิ จะเอาค่าแรงนั่น เต้นก็ไม่เต้น อันนี้ก็ไม่เต้น
ก็บอกอยู่ว่าถ้าหนูมาแล้วพี่ได้ทำงาน ของก็ยังเต็มหน้างานเลยเนาะ
นี่แหละครับพี่น้องครับ บรรยากาศวันนี้ครับ เดี๋ยวรถเราก็มา รถขนของเราก็มา พยายามโฮมวันนี่ยกเหล็กไปคืนเด้อ เขาสั่งมาจากร้านเจ้า
ขอไปก่อน ทางคนใดมั่ง
ส่วนช่างกระเบื้องครับพี่น้อง เพิ่นก็มาปูของเพิ่นอยู่คือกันครับ
มีหม่องไว้เลย สิเอาไปไว้เองเหรอ
พี่น้องมีธุระปะปังกับผมโทรหาผม 0637899666 ครับ 0637899666 ครับผม
ไหนเฮีย เฮียจะให้เทแบบไหน
คุยกับช่างด่วนแล้ว
โอเค เต็ม
ฮะ ไม่ได้เต็ม แล้วมันบ้าอยู่ผู้เดียว สร้างเรา <laughs> น้อลุง ป้าไปไหน
ไปพายุ
บอกว่าจะไปกับหมอลำแล้ว
เล็กน้อยเจ้าสิคนเล็กคนลาออกไปทางไหนไปก่อนให้
งานเขาอยู่นี่ นี่งานเขาอยู่นี่ งานจะไปอยู่หั้น
เด้อ ให้เลย พ่อใหญ่ด่วนให้เลย เออ
ตรงนี้วะ
แม่น ก็คือแล้วก็นี่เลยประมาณนี้ เทมาแล้วก็ไปนู่น
ไปตามมุมนี้เริ่ม
แม่น ไปมุมนี้ก็ได้ หรือว่ามุมนี้เลยเนาะ ยาวไปเลย ยาวไปเลย นั่นก็เอาเวิร์กนั่นไปให้เรา
บ้านข้างนี้ก็คือปรับใหม่เท
ปรับหมดเลย เราจะต้องเทมาหมดเลย รอบนี้เราก็ไปนี่เลย เอามาเต้นเยอะเฮ้ย หาย ไอ้เห็นไหม เห็นไหม ไอ้บอสนนท์น่ะ เขามีดาราใหม่แล้วนะ ประจำช่องเขาน่ะ ทีมงานเขาน่ะ เห็นไหม ไอ้ทีมงานน่ะ เราต้องขนดารามาสู้เขา เออ ไทยคอนวอยเขานี่ อันนี้ก็ต้องทีมงานเจ๊จำปีต้องสู้เขา ใส่มันเอาฟ้าปีนเบิ่ง เออ สู้เขาเบิ่ง เห็นบ่ บอสนนท์จะขนดาราใหม่มานะ เออ เขาต้องขนดาราใหม่มาสู้เขาคือกัน เห็นบ่ คอนวอยเขาบอกอันนี้หนึ่ง เห็นบ่ ไอ้เขาเฮ็ดเลียนแบบอันนั้น
หนูว่าตรงนี้นะ จากที่ไม่ทำนะ เดี๋ยววันหลังมาก็สิได้มาขึ้นอีกคือเก่า
เออ อย่าเพิ่งพูดไป เอาตัวนี้ให้จบก่อน อย่าเพิ่งคิดถึงพรุ่งนี้ วันนี้มีข้าวกินกับแจ่วกับป่น เดี๋ยวพากินไป อย่าไปคิดว่ามื้ออื่นสิมีสเต็กมา
บ่คิดก็สิได้คิดคือเก่าอะล่ะ
ไม่ต้องคิด เออ ซอยจุ ตอนนี้มีซอยจุก็ฟ้าวกิน บ่แม่นว่าสิไปหาลาบเลือด ไปหาก้อยขมอยู่หั่น ขนเหล็กไปคืนร้านเจ้าเด้อนี่ ข่อยไปเอาแล้ว โฮมวันศรีสะเกษครับพี่น้องครับ แถวนี้ก็ต้องเทแถวที่เพิ่นเซตไว้ครับ ก็เทเยอะเหมือนกันนะพี่น้องครับ ก็รอดูค่อยๆ ปรับที่ไป เพราะว่าเปิดเยอะไม่ได้ครับ ฝนมาแบบนี้ครับ เปิดไว้เละตุ้มเป๊ะ เจ้าของเฮือนน่ะเข้าบ่ได้ครับ รถขนของก็เข้าบ่ได้เลยครับ มันเปิดหลายครับพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็ฝากติดตามต่อไปครับ ช่างก็เริ่มขยับเข้ามาแล้ว มันเพิ่นสิกินข้าวกินน้ำบ่ มันก็สิเริ่ม เอาเต้น เต้น ทั้งย่าทั้งหลาน
ปกตินี่แบกดูบ่ โอ้ย ดูอยู่บ่ เดี๋ยวไปหลังข่อยดำนาสิแบกคือกัน
เดี๋ยวพี่น้องเตรียมเคลียร์ เตรียมเทปูนครับพี่น้องเอ้ย บ่แม่นแนวง่ายครับพี่น้อง แนวยากอยู่คือกัน เพราะว่าต้องปูกระเบื้องนี่แหละครับ ระดับมันต้องต่อเนื่อง มีสัมพันธ์กันด้วยครับ มีหลายสิ่งหลายอย่างครับที่เราต้องทำ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ มีพลังบวกในเช้านี้ซึ่งกันและกันครับ และหวังว่าฝนคงจะไม่ตกครับ ฝนฟ้าคงสิเป็นใจให้เฮาเฮ็ดงานได้ครับ คุณดูเรื่องเยอะแยะกันต่อไปครับพี่น้องครับ เมื่อคืนนี้น้องอุ๋งอิ๋งขึ้น อ๋อ รับเชิญครับ น้องได้มาได้หลายคือกันครับ มื้อแลงนี้เพิ่นแสดงอยู่ทางใดเนาะครับ ผมจำบ่ได้ อีสานเหนือนี่แหละครับ แต่ผมจำบ่ได้ว่าจังหวัดใดครับ ผู้ใดฮู้ก็ส่งข้อความ ไม่ครับ เอาพิมพ์มาบอก ในเมนต์มาบอกครับ พิมพ์หน้าจอมาเลยครับ พิมพ์ในหน้าใต้ยูทูบนี่ครับ มาบอกกันนะครับ มันจะแฟนคลับแฟนเพลงทั้งนั้นเพิ่นจะได้ไปครับ คลิปนี้ครับพี่น้อง ศรีสะเกษสร้างบ้าน ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม สวัสดีครับผม